รักแร้ดำผิวไม่เนียนเรียบเป็นหนังไก่มีกลิ่นตัว สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดูแลปัญหาผิวใต้วงแขนนะคะค่ะก็เคยเจอกันไหมคะว่าใต้วงแขนของเราเนี่ยเป็นในเรื่องของรักแร้ดำเจอกันไหมคะ ผิวไม่เนียนเรียบแล้วก็เป็นหนังไก่แล้วก็ที่สำคัญนะคะมีกลิ่นตัวปัญหาเหล่านี้นะคะทำให้เราอ่ะขาดความมั่นใจมากๆเลยนะคะก็มองหาผลิตภัณฑ์ที่ดูแลแก้ไขปัญหาผิวมันมาหลายยี่ห้อนะคะก็จนได้มาเจอค่ะ อาวิยอง คอนฟิเดนซ์ นะคะในนี้นะคะจะมีส่วนผสมที่มาจากดอกดอกไม้ธรรมชาติจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะแล้วก็มีคอลลาเจนผสมอยู่ด้วยซึ่งจะช่วยทำให้ผิวใต้วงแขนขาวกำจัดแบคทีเรียใต้วงแขนได้ดีมากๆเลยนะคะทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าดีจริงไหมเราจะมีการเปรียบเทียบกับแบรนด์ในท้องตลาดนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ดังนะคะจะขออนุญาตปิดนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้ค่ะเราก็ ทาเหมือนทาปกตินะคะ ทีนี้ แล้วเราก็ถูทำไมต้องถูคะก็เหมือนกับเวลาเราใช้เนี่ยเราก็ต้องขยับแขนไปมามันเอ่อร่างกาย ผิวก็มีการเสียดสีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมคะ สิ่งเหล่านี้นะคะนั่นคือทำให้ เอ่อเสื้อเป็นคราบด้วยนะคะทีนี้เรามาใช้ของอาวิยองนะคะเป็น คอนฟิเดนซ์ อาวิยองที่ อ่าก็ใช้ปริมาณที่เท่าเท่ากัน เห็นไหมคะ คือแตกต่างกันมากๆอันนี้ซึมไวมากๆเลยนะคะส่วนอย่างที่เห็นนะคะก็อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะคะถ้าถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะเราจะอันนี้สามารถถ้าสนใจสามารถสั่งซื้อได้ในราคาสามร้อยสี่สิบบาท จัดส่งฟรีไม่พอใจยินดีคืนเงินนะคะขอบคุณมากค่ะ